สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะมื้อนี้มากินกับน้องทรายค่ะน้องทรายไตเติ้ลชื่อเติ้ลชื่อลิตเติ้ล
ครับ มาเด้อครับ
<laughs> มาเด้อค่ะ กินข้าวกับ
ลาบลาบเนื้อกับอ่อมหนูครับ
ก้อยเนื้อกับอ่อมหนูมื้อนี้กินแบบบ้านๆล่ะค่ะ
อืม
อยู่บ้านเหงื่อแตกเหงื่อแตน
มาครับ หนูกับแม่อ่อม แซ่บขนาด
ธรรมศาสตร์ของการอยู่บ้าน อืมตามวิถีชีวิตไผมันเด้อหนูนี่เป็นสัตว์สงวนอยู่อะ <laughs>
หนูนาเด้อครับ บ่แม่นหนูซื้อ หนูหาเอง
อืม ยอดบักตูมยอดบักกวาก
บ่แม่นหนูตลาด
ครับค่ะอ่อมหนูมันไปการมาสิเป็นแนวกินบ้านๆแหน่
อ่อมแบบขมสะลังขมขมนัวนัว
ผมกำลัง
แซ่บ สุดยอด อือ ให้คาพาข้าวพู้นแหล้ว แซ่บคักหลาย
เตินทางซ้ายเนาะมันไม่ต้ม
ก้อยเนื้อครับ สุดยอด
ขมขมหวาน
ร้อนอ้าวอีหลีสกล
อยู่อำเภอบ้านม่วงนะคะ จังหวัดสกลนคร ปิดเทอมแล้วก็กลับมาบ้านอะอำเภอบ้านม่วง
ผักขานี่แนวมันแซ่บ
อืม
นี่ครับ
อืมลมบ่ติงแห้งแล้งแหม
เอาพร้อมเหงื่อออกพร้อม
บ่คือหนองคายเดะเนาะ
อื้อ คายลมน้ำโขงเนาะ
อืมบ่กินบ่ผักอะ
กินบ่อืม มันแซ่บ ข้าวใหม่ต้มบ่ค่อยมักปานใด คันเป็นแกงคืออยู่
กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเดะ
อันนี้เขาเอิ้นผักอิหยังเกาะรึ
ผักนอก
อือ แม่มักมักเลยผัก กินกับหยังก็แซ่บเพิ่นว่า
อืมก็สิมีเสียงรถสวนเสียงอืม
โอ๊ย บ่เอา นี่ก็พอแรงแล้ว เผ็ดหลายกินยากตั่ว
บักม่วงเรือนเราบ่ค่อยดกเนาะ
บ่ปานใดเป็น
ทางอื่นดกดีดี ตูดใส่ แนวแซ่บมาใบบักกอก หน้าบักกอกก็มันแต่หน้าเรือนเลยล่ะค่ะ ผู้บ่กินก็เบิ่งได้ เป็นธรรมดาธรรมชาติของการใช้ชีวิต ที่ไม่เหมือนกัน มักต้น
อืม มักเพิ่นมักโตบ่คือกัน แต่ครับบ่มีผิดมีถูก อยู่ได้เบิด กินง่ายอยู่ง่ายแฮ่งดี
แม่นกินง่ายอยู่ง่ายยิ่งดี
มีหยังก็กิน
พอแล้วบ่ไปหา
อืม กลับบ้านพอแหละ ได้ยามใดเลาคิดฮอดโลดตั่ว
เพิ่นไปหาเพิ่นก็มาฝาก ไทเรือนไทบ้านเดียวกัน
เทิงนกเทิงหนู
นก นกคุ้ม บ่กินดอกนกคุ้มนะ สงวนอยู่บ่อ่อมหนูนี่
บ่ติของพื้นบ้านเนาะ
อ่อมแบบขมสะลัง ขมกะลัง บ่รู้กับค้นหาใน Google จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะมันคือใบบักม่วงนี่ล่ะ
แต่มันน่ะขมครับ
อืม
ไว้ใส่อ่อมใส่หยัง
มาแม่แม่
อ่อมหนูนี่ โอ้ สุดยอด
คุณพ่อยังบ่กินอยู่ในอันตู้กับข้าวหั่นก็ยังอยู่บักหลายหนึ่ง ลาบกิโลหนึ่ง ในห้องงาน
อืม
งานนี้เพิ่นมีงาน บ้านเนี่ย ใกล้ๆกันจะซอยกัน งานบวช แต่ว่าเขาบ่ให้จัดหยังดอกค่ะ ก็บ่ได้มีคนหลายดอก ซอยล้างถ้วยล้างชามตำบักหุ่งบักหอยไป
ข้าวงามเบิดมื้อมื้อวาน
แมว อืม
ออกไปก่อนไปแมวไป กินข้าวอยู่แล้วจั่งกิน
อืมกินข้าวอย่าเพิ่งกินหาก่อน
จั่งกินทีหลัง เดี๋ยวเกลือทีหลัง อ่อมหนูแม่นมันอยากอ่อมหนูบ่ <laughs> แมวมักหนูเดะ
น้องชายเรียนอยู่ ปีหนึ่ง
ราชภัฏอุดร ลาบเนื้อผักมันต้องถึงตั่วมันจั่งสิแซ่บ กินร้อนร้อนบ่มีผักก็บ่คักปานใด
ผักต้องเป็นผักบ้านๆเนาะแซ่บ อืม ลาบเนื้อ หอมแดง กระเทียม อ่อมหนูใส่ผักกันจอง ผักขา เลิศ ส่วนน้องเรียนอยู่ปีหนึ่งสิขึ้นปีสองค่ะ ราชภัฏอุดร ใบค่าเทอมมาแล้วบ่ต้น
เนาะ อืม
สึกเหรอ
กินพริกแล้วมันสิดังตั่ว <laughs> บ่เอานำเด้อเผ็ดคัก
แห้งแห้ง
ร้อนอ้าว ฝนซะบ่ตกแหน่วะ
ก็ฝนสิตกก็บ่ตกเด้อ ลมมาแล้วบัดนี้ส่งโอ้ยส่งมีแห้งคิง
เมื่อคืนนี่สิตกก็บ่ตก นอนแซบแซบนะ โอ้บักแข้งบ่ไหวขม
แม่งวีแม่งไหว บ่ขมหรอก
หือแล้วแต่คนมัก
ครับ
มักเพิ่นมักตัวบ่คือกัน
อืม
ห่าลางคนก็ว่าขม
บ่ขมแล้วมันบ่แม่นบักแข้งขมเนาะ
นะบ่เอาคือเก่า
อร่อยมากแท้
อืม
อืม แม่กอกเอา ตำใส่บักม่วงที่หนึ่งเลย บักแข้ง
เมื่อคืนนี้ก็คักตำบักม่วง
เนาะ ใส่ปลาแดก หน่อไม้ต้มอ่ะ บ่จอดเฮือนเฮาเฮ็ดหยัง
หาหม้องจอดรถงานบวชมั้ง
อืมหาสิแล้ว
ผักอันนี้เขาเอิ้นผักหยังเกาะฮึหนิ
ผักกาดหิน
อืม กินมาหินโลด แล้วแต่คนมักคือกันอันนี้ก็ดาย
แซ่บบ่ล่ะ
กับลาบกับหยังก็ถือว่าโอเคอยู่
ผักหนอกตัวแฮ่งขมกว่าบักแข้ง
บ่ขมแหมผักนอกแซ่บ
อืม
กินไปพร้อมเพื่อออกไปพร้อม
เราสิเฮ็ดคลิปกับคุณพ่อกะพู้นล่ะค่ะ จักมื้อใดบุเพราะว่า เพิ่นมีงานเนาะเพิ่นก็มีเสียงเพลงเสียงหยังหั้นนะก็ยากอยู่ รอจักบึดจักคราว แซ่บแรงหลายจนเหลือแต่ก้างมึงเนี่ย
กินได้เบิดเทิงผักเทิงหนูเทิงน้ำ
อืม
ซดน้ำมาคักจั่งใดตั่ว
อ่อมหนู อ่อมหนูก็ใส่บักพริกล้อเดะนี่ล้อคัก
ย้ำอีกครั้งเป็นหนูนาไม่ใช่หนูตลาด
<laughs>
หนูนาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนูนาตัวใหญ่รึตัวน้อย
ตัวใหญ่ ตัวหนึ่งตัวน้อยสามตัว หนูใหญ่หนึ่ง
บาดคุณแม่อ่อมสามตัวหนูเท่านี้
แม่น
เลิศอะ
ยามนี้หนูนามันบาดนี้
มันแซ่บ
สุดยอด
ปิ้งแห้งคัก ว่านแม่นอ่อมฮวก แซ่บคัก โอ้คือมีเสียงเพลงเนาะบัดนี้เนาะ บ่ติดลิขสิทธิ์อีกบ่ ถ้าติดลิขสิทธิ์มันสิเด้งเข้ามาในอีเมลทันทีเลยเดะค่ะ ถึงยังบ่เปิดสาธารณะก็ช่าง
เทิงเนื้อเทิงผัก
อืมคุณแม่ไปนำเพิ่นบ่
นั่นล่ะมั้ง
เอ้ยซื้อตีนไก่มาอยู่ค่อยตำกินเนาะ
อืม
ตีนไก่อะนะ ตีนเล็บมือนาง ซื้อมาแต่บันดุง อยู่บ้านนี่บ่ได้ไกลจากคำชะโนดเดะ ใกล้ๆ ห่างจักโลก็เติ้น
ประมาณจัก ซาว ประมาณนี้แหละ
สามสิบซะปะ
อืม ซาวสามสิบนี่แหละถือว่าบ่ไกล แป๊บเดียว
อาจสิบ่ฮอดก็ได้
ช่วงนี้บ่แม่นเพิ่นปิดบ่น้อโควิดหรือจั่งใด
แต่ห่างจากบ้านย่า บ้านย่านะ
หกโล
หกกิโล หกห้าหกกิโลประมาณนี้ ไม่ไกลค่ะ
กินไปพร้อมไห้ไปพร้อมแซ่บหลาย
ร้อนแล้วนะ
เผ็ด
อืม กุ้งก็ก็ซื้อมาอยู่เด้ ยอดเอา เอามาก้อย ใส่กุ้งกินกับก้อยกุ้งแซ่บแท้
อยากตำบักญ้อก็ยังว่า
ตำบักยอไปหาบักยอมา
บ่มีบักญ้อหายากครับต้นเรือนเรือนเราก็ตายแล้ว
ตำบักยอใส่ขิง หึไม่ได้ตายดอกกดตัดมัน
อ๋อมันตายเลยเพิ่นก็เลยตัด พ่อละมักบ่ได้ตัดดอก
เงินลุงรวมหลายๆเนาะ
อือ บ่พริกเผ็ด
เหงื่อแตกเหงื่อแต้ม สดน้ำ
สุดยอด
โอ้ยอดบักขามกำลังปรุง ต้มใส่อึ่ง ที่หนึ่ง
นี่ละตอนหนู
ที่หนึ่งเลยในใจคุณ อืม เอากิน ให้อิ่ม
เผ็ด
ตำหูสาบใส่ผ้าขาวเนาะ คือสิแซ่บ เตินว่าสิมีหมู่เตินเบิ่งวะ
บ่มีบ่ คันเห็นก็มาเด้อกินนำกัน
แมงวัน เออก็เอิ้นหมู่นะแม่ล่ะ
คักปานหยัง
อื
สุดยอด
ม
ซื้อเอาบ่สู้เฮ็ดกินเองเด้อ
เฮ็ดเองแล้วฟักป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 กผลแล้วเนาะ ไปค่อยต่อนอกคลิปเฮามันสิยาวไปหน้า ขอบคุณหลายๆครับดู
อิ่มแล้วล่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ที่เขามา
ที่มา เข้ามารับชมติดตามรับชมช่องกินแซบแบบนัวนัว
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มื้อนี้ก็ ลากันไปก่อนครับแซบคักครับ ไป ขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ